สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวค่ะ ตอนเย็นนะคะ น้องแมวจะออกมาวิ่งเล่นข้างนอกบ้านนะคะ ครูคำพันธ์พาน้องแมวมาเล่นนอกบ้านค่ะ เป็นไงลูกมีความสุขไหมคะ นี่ค่ะ น้องแมวแสนสวย อย่าไปไกลนะลูกนะหมาสุนัขจะกัดนะ อุ้ยอุ้ยไอ้ตุ๊กกระดุยไอ้ตุ๊กกระดุยไอ้ตุ๊กกระดุย ดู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 ค่ะพี่น้องดูดูดู น่ารักจังเลยเอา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 กิ้งไปกิ้งมา กิ้งไปกิ้งมากิ้งมากิ้งไป อะกิ้งไปกิ้งมากิ้งมากิ้งไป หุย เสียงใคร อันนี้มีสามตัวนะคะ น้องแมวสามตัวมีเจ้าทองเทา ทองเทาทองดำทองสี่พันอู้จะไปไหนลูกจะไปไหน อืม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 คันแขวคันแขวคันแขว ไม่ไปนะไม่ไปนะสุนัขมากัดนะ เดี๋ยวสุนัขมากัดนะเราไม่ไปนะลูกเราไม่ไปนะ ไม่ไปนะคะ อืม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  ไข่เจ้าทองดำ ดูเจ้าทองดำดูเจ้า อันนี้เจ้าอะไรเนี่ย เจ้า เจ้ากวางทองค่ะ นอนปิ้นท้องปิ้นไงอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย มักคักปนอะปนอะปนอะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อุ้ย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  น่ารักน่าเอ็นดูจังเลยน่ารักน่าเอ็นดูจังเลย อย่าไปไกลนะลูก อย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ อดุกกระดุยอดุกกระดุย สักประมาณสามนาทีก็จะ นำน้องแมวเข้าบ้านแล้วค่ะกลัวแมว กลัวแมวชาวบ้านมา กลัวมันมากัดน้อง อืมมาเล่นแถวใต้ท้องรถคุณครูเขานี่แหละ เล่นแถวใต้ท้องรถคุณครูเขานี่แหละ นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ เข้าบ้านไปลูกปะ หนูอดุกกระดุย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  ดูดูดูเจ้าดำดูเจ้าดำ ดูเจ้าทองดำดูเจ้าทองดำ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยค่ะ แต่พบกับน้องแมวได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ